ผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทย และก็ผู้ถือหุ้นลิขสิทธิ์นางสาวไทยจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับ ที พี เอ็น นะคะ เป็นสมาคมนักเรียนเก่าวชิรวุฒิวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันแถลงข่าวเปิดการประกวดนางสาวไทยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางสาวพัสสิศรีแพงมน ผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทย และผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยจังหวัดขอนแก่น ที พี เอ็น Global และสมาคมนักเรียนเก่าวชิรวุฒิวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันแถลงข่าวการประกวดนางสาวไทยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะคัดหานางสาวงามประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ ให้เป็นตัวแทนถ่ายทอดความงามหนึ่งเดียวสู่เวทีระดับประเทศ ภายใต้คอนเซปต์ The Queen Start Power ค้นหาเพชรล้ำค่า ผ่านม่านความงามเมืองดอกคูณ อารยธรรมร่วมสมัยจังหวัดขอนแก่น เป็นการส่งเสริมผลักดันจังหวัดขอนแก่นให้เป็นที่รู้จักผ่านอารยธรรมร่วมสมัยถิ่นกำเนิดแดนหมอลำ ความโดดเด่นของศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแบบวิถีอีสาน ส่งเสริมสตรีขอนแก่นในหลากหลายมิติ และเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของ Power Woman ถ่ายทอดเผยแพร่แล้วก็ร่วมการผลักดัน Soft Power ให้จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นที่รู้จักจาก Local สู่ Global ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเข้ารับการประกวดนะคะ ก็คือมีบุคลิกที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรอบรู้ เป็นเพศหญิง แล้วก็มีสัญชาติไทยโดยกำเนิดมีคุณธรรมจริยธรรม รวมถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนในสังคม รางวัลชนะเลิศในรอบคัดเลือกนางสาวไทยประจำขอนแก่น ก็จะได้รับมงกุฎพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่ง ผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางเพจ Facebook นางสาวไทยขอนแก่น Miss Thailand ขอนแก่นค่ะ